อันแรกนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับ กระโดด จัมป์อันที่ 2 จะเป็นการสไลด์ จัมป์ขึ้นบนหินนี้นะครับแล้วก็อันที่3นะครับเป็นการสไลด์เตะแล้วก็ขึ้นไปตรงกำแพงนะครับ หรือว่าออกนอกกำแพงไปเลยครับ เตะครับ นี่ครับผมแล้วก็ลำดับสุดท้ายครับ ถ้าเราทำจนชินแล้วนะครับมันจะ easy มากๆเลยครับ เราวิ่งมา สไลด์เตะครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มจากช่อง 4em Channel นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการกด Wall Jump แล้วก็สอนวิธีการฝึกอย่างโปรนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับผม Wall Jump คืออะไร Wall Jump ก็คือการกระโดดใส่กำแพงแล้วก็เตะกำแพงนั่นเองครับผมจะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ เรากระโดดมาแล้วกดกระโดดอีกทีจะเป็นการเตะแบบนี้ครับ และวิธีการฝึกสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เริ่มต้นมาเราควรทำยังไงดีนะครับ เริ่มต้นมานะครับ เราอยู่ในโหมดห้องฝึกซ้อมนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ มาทางด้านขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่หินก้อนนี้นะครับ ตรงหินก้อนนี้นะครับ ระยะนะครับที่เราจะกระโดดคือเริ่มต้นจากหญ้านี้ครับหญ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตรงปลายหญ้านะครับโอเค ผมขอเก็บปืนก่อน แล้วก็เริ่มฝึกกระโดดง่ายๆนะครับ เตะ กระโดดกระโดดนะครับวิธีการกระโดดมันไม่ได้ยากนะครับ เรากระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เราถึงกำแพงนั่นเองครับ กระโดดกระโดดนะครับ สังเกตตอนกด TPP แล้วกันครับ โดดกระโดดครับ เห็นไหมฮะ ง่ายมากๆเลยครับ ถ้าเราอยากจะฝึกแบบ advance อีกนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เรา wall jump ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้นั่นเองครับ ขึ้นมาจากฝั่งนี้นะครับ มาตรงนี้ครับ ผมจะเล่นเป็น FPP นะ เพราะว่าผมถนัดในโหมดนี้นะครับ วิธีการง่ายๆครับ กระโดด กระโดด แล้วก็กดควบคุมนะครับ กดเดินเนี่ยแหละครับควบคุมตัวละครนั่นเอง จึ๊บ จึ๊บ เห็นไหมครับ ขึ้นไปแล้วแต่ถ้าเราสไลด์ครับ มันก็จะแรงแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแรงขึ้นตอนที่เราสไลด์นั่นเองครับ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับ วิ่งมา สไลด์ เตะขึ้นมาครับ เราผ่านไป 2 อันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้อันที่ 3 ครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เรากระโดดแล้วขึ้นมาบนนี้ครับ หรือไม่ก็ลอดช่องตรงนี้ไปนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องวิ่งจากตรงนี้ครับ สไลด์แล้วก็กระโดด เตะตรงนี้ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ทำแบบนี้ครับ เราวิ่งมานะครับ ตรงนี้เราสามารถวิ่งแล้วสไลด์ได้ใช่ไหมครับแล้วมันก็สามารถที่จะวิ่งสไลด์แล้วก็กระโดด แล้วก็ไปเตะก้อนหินตรงนั้นได้นะครับ นี่ครับ นี่คือลำดับฝึกที่ 3 ทีนี้มันมีอีกนะครับ มันมีอีกอันหนึ่งแต่เดี๋ยวขอทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในโหมด FPP นั่นเองครับ วิ่งมา เตะ นี่ครับ เข้ามาแล้ว วิธีนี้เอาไปใช้ประโยชน์ในเกมได้ ถ้าเราหากชำนาญแล้วนะครับ เอาไปขึ้นตึกหรือว่าเอาไว้โดดหนีคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะ
Void running.
เตะครับ เตะครับ ประมาณนี้ฮะ มันสามารถเอาไปหนีคู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ อันนี้จะยากนิดนึงครับ เราจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งมานะครับ แล้วเตะหินก้อน นี้
Let's explore this way.
แล้วไปยืนตรงนู้นครับ
Let's go this way.
ไกลมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผู้เล่นปกติมันจะไปไม่ได้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ มันอาจจะไม่ถึงหรืออาจจะตกครับ แต่ถ้าคนกระโดดเป็นมันอาจจะถึงก็ได้นะครับ แต่ว่าปกติมันจะไม่ถึงอยู่แล้ว นั่นเองครับ ถ้าเราทำ wall jump นะครับ มันถึงแน่นอน100 เปอร์นะครับ แล้วสามารถหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้ด้วย ซึ่งวิธีการทำนะครับ ให้เราวิ่งนะครับผม 45 องศานะครับ เข้าหากำแพง แล้วเชิดหน้าจอเราขึ้นครับ นิดนึง ให้เรานะครับมองขึ้นมานิดนึงครับ เหมือนคนเงยหน้านะครับ ตรงกำแพงนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็วิ่งไปเลยครับ เตะครับ โดดครับ ถึงแล้วฮะ นี่คือลำดับต่อมานั่นเองนะครับผม ลำดับที่ 4 นั่นเอง อันแรกนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ กระโดด จัมป์ อันที่ 2 จะเป็นการสไลด์ จัมป์ขึ้นบนหินนี้นะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ เป็นการสไลด์เตะแล้วก็ขึ้นไปตรงกำแพงนะครับ หรือว่าออกนอกกำแพงไปเลยครับ เตะครับ นี่ครับผม แล้วก็ลำดับสุดท้ายครับ ถ้าเราทำจนชินแล้วนะครับ มันจะ easy มากๆเลยครับ เราวิ่งมา สไลด์ เตะครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ movement เดียวเองนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมมาดู stream ได้ทุกวันเลยนะครับ ที่ช่อง 4M ทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย